ไหมมานี่รู้แล้วจะทำไง สวัสดีค่ะวันนี้สวนข้างบ้าน เกษตรผสมผสานนะคะวันนี้ป้าน้อยมาซื้อผักในสวนนะคะตัดสดๆเลย ให้ป้าเลือกหัวไหนลูก
วันนี้นะ
ไหมตัดเป็นไหม
ตัดตึ๊บ
จึ๊บเลย
โอ้ข้างล่างเลย
นั่นแหละมันต้องตัดออกแล้วก็เด็ดใบที่เสียออกก็ได้แต่ผักเราไม่ฉีดยานะ ป้าน้อยเป็นโรคไตกินได้สบายเลยเห็นไหม เอาอีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งเอาหัวสวยๆให้ป้า ปกติที่ตลาดจะขายโล30 บาทนะคะอันนี้ก็แถมไป โยนให้ปลาเลยอันไหนไม่สวยปลาชอบ เห็นไหมปลาก็กินได้ ตัดแล้วก็ดึงใบไม่สวยออกเลยลูกเอาให้ปลาเห็นไหม ปลาจะชอบกินมากเลย หัวไม่ต้องเสียดายเห็นไหม
อันนี้ก็ลวก
อันนี้ก็6 โมงใช่เหลือแลแล้ว
ปลาอะไร ปลาดุกเหรอ
จ้ะ หัวใหญ่ๆเลยลูก พอไหม
พอแล้วค่ะ
20 บาทอ้าวป้าน้อยหันมาไหมโชว์หน่อย <laughs> ปลอดสารแน่นอนป้าน้อยเป็นโรคอะไรนะ
โรคไต
โรคไตกินได้มาอุดหนุนถึงสวน
ได้เบาหวานความดัน
ได้หมดเลย
ได้มาเลย
เห็นไหมมันจะเป็นใบจุดๆเห็นไหม ไม่ได้ฉีดยานะคะ โอเคไม่มีถุงเนาะ
ไม่รู้เดี๋ยวใส่ตะกร้าเหมือนเดิม
บอกป้าพอไหม
พอ
พอแล้ว
ฮะ
นี่นะคะของเราตัดมาได้ครึ่งแปลงเรายังไม่ได้
วันนั้น90 บาทนะเพชร
95 บาท
95อ๋อนี่20 บาท อันนั้นอีก5 บาทเดี๋ยวเขาไป
เดี๋ยวค่อยไป
ยายมาส่งของ
อันนี้เอา
เดี๋ยวเขาเพิ่งเอา
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย ค่ะโอ้ยผักสวยมากเลยเนี่ย ปลอดสาร
ก็สารไหนหายมันถ่ายรูปหน่อยวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไหมบ๊ายบาย